สวัสดีครับ ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าโปรแกรม Milkshape นั้นสามารถที่จะรองรับไฟล์จากโปรแกรมอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีการทำโมเดลนะครับโมเดลตัวละครจากโปรแกรม สาม ดี Max จากโปรแกรม Maya นะครับเราก็สามารถที่จะนำโมเดลต่างๆ นั้นเข้ามาใช้งานใน Milkshape นะครับพร้อมที่ทำ Animation ก่อนที่เราจะ Export ออกไปเป็นไฟล์นามสกุล .x อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำไปเขียนโปรแกรมใช้ในเกม Engine นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมมีไฟล์ที่เป็นนามสกุล .obj นะครับผมจะเอาเข้ามาใช้งานใน Milkshape Milkshape ก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า import นะครับคลิกที่ไฟล์เลือก import นะครับ import ก็คือการนำเอาเข้ามานะครับ export ก็คือการ export ออกไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ import นะครับไฟล์ที่เป็นนามสกุล .obj นะครับเราทำการคลิก open นะครับก็สามารถที่จะนำเอาโมเดลนะครับจากโปรแกรมอื่นๆ เข้ามาใช้งานในตัว Milkshape นะครับเราอาจจะมีการทำการ map texture นะครับจากโปรแกรมอื่นๆนะครับเราก็สามารถที่จะ import เข้ามาพร้อมกับ texture ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราก็จะนำมาทำ Animation นะครับเพื่อที่จะลดความผิดพลาดในการพัฒนาเกม ด้วยการใช้ Dark Basic Game Engine นั่นเอง